สนับสนุนโดยเบลเครื่องดื่มรังนกแท้สูตรน้ำมะพร้าวขวดใหญ่สดชื่นอร่อยเต็มคำ เปิดรับทุกความสดใหม่พีทีสดใหม่ไปกับคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะ 16 มิถุนายน 2568 อยู่กับคุณนพจรสดิฉันอาริรัตน์พร้อมล่ามภาษามือวันนี้คุณกันชุยาค่ะ
ต้อนรับสัปดาห์ใหม่ต้นสัปดาห์นี้มีแต่เรื่องร้อนๆเกิดขึ้นนะครับล่าสุดเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ลูกชายคนหนึ่งพยายามเอาไม้นะฮะท่อนไม้ไล่ทุบหัวแม่ของตัวเองแต่ประเด็นหลังจากนั้นคือแม่หนีทันแล้วพ่อเพิ่งกลับมาจากทำงานพอดีหลังจากนั้นฮะ เอามีดฟันคอพ่อตายคาที่เลยคุณผู้ชมนี่คือภาพตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะฮะเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วถามว่าตัวของแม่เป็นยังไงบ้างแล้วลูกชายซึ่งเป็นคนก่อเหตุอาการเนี่ยหลอนยาจริงไหมจับได้หรือยังรอตามกันเต็มๆกับข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีนะฮะ
พูดถึงเรื่องหลอนยาเสพติดเหมือนที่นี่เลยค่ะที่ชัยภูมิมีชายรายหนึ่งไล่ทำร้ายเพื่อนบ้านพอชาวบ้านกับน้องสาวผู้บาดเจ็บจะเข้าไปช่วยจับตัววิ่งหนีกลับเข้าบ้านตัวเองเฉยเลยค่ะหนีขึ้นไปอยู่บนชั้น2แล้วก็อาละวาดโวยวายไม่เลิกสุดท้ายเขาต้องแจ้งตำรวจให้เข้ามาคุมสถานการณ์ค่ะ ป้ายทะเบียนมอเตอร์ไซค์ด้วยนะเมื่อกี้
ก็น่าจะเป็นรถใหม่ไงเพิ่งถอย
ใหม่เอี่ยมจริงๆอ่ะ
ดูนะฮะ
แกก็คงแบบมันใหม่เอี่ยมอยู่นะเนี่ยอย่ามาเบียดอย่ามาโดน
อ๋อ แล้วสงสารเด็กอ่ะแล้วสงสารอนาคตเจ้าตัวด้วย
เห็นใจเด็กๆนะคะแล้วก็เข้าใจผู้ปกครองด้วยว่าทำไมบางคนถึงเลือกให้ลูกหยุดเรียนก่อนเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีเข้าส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมถึงพลเมืองดีพอเขาไปเจอชายรายหนึ่งลักษณะเหมือนเดินกระวนกระวายอยู่บนสะพานภูมิพลแล้วทำท่าเหมือนจะกระโดดน้ำพยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อมให้เขาใจเย็นและกลับเข้ามานะคะแต่สุดท้ายเขาปล่อยมือตัวเองทิ้งตัวเองลงไปในแม่น้ำค่ะ
ครับ ใจเย็นพี่ ไปโรงพักดีกว่าไม่ต้องไปละ โรงพยาบาลเพราะอาการเนี่ยน่าจะปลอดภัยดีแล้วนี่ก็คือโทรศัพท์มือถือที่นฤเบศเอามาฝากเจ้าของร้านแล้วก็บัตรประชาชน มันก็เจ้าของร้านบอกว่ายังไงรู้ไหมโทรศัพท์มือถือที่เขามาฝากมันใช้ไม่ได้นะ
ค่ะ
<laughs> ดูแล้วมันเปิดอะไรไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นของกลางของเจ้าตัวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไป
การทดลองวิชาอะไรมีจริงไหมไม่รู้แต่ของจริงคือผักตบช่วยชีวิตเอาไว้นะคะคุณผู้ชมคะเรื่องที่ดินที่ทางเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกันมาหลายคดีหลายข่าวแล้วนะคะเหตุการณ์นี้ถึงขั้นฆ่ากันตายเลยเพราะว่าที่ทางที่คนที่เขาไม่ได้รับการจัดสรรและตั้งใจว่าจะเอาที่ไปเพาะปลูกเพื่อหาเลี้ยงชีพสุดท้ายเข้าใจว่าเฮ้ยทางฝั่งนั้นเคยไปแจ้งความหรือเปล่าว่าเราไปบุกรุกทำให้เราถูกตำรวจจับก็เลยตามมาเอาคืนด้วยการฆาตกรรม2ศพและหนีขึ้นเขาไปค่ะ จุดที่ไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตรายแรกเนี่ยอยู่ในเหตุที่ฆาตกรรม2ศพน่ะเสียชีวิตไปแล้วนะคะจากการแขวนคอตัวเองก็เท่ากับว่าในทางคดีเนี่ยก็ต้องยุติไปเพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุเสียชีวิตไปแล้ว
และสงสารอีกสองครอบครัวที่เขาต้องมาตายจากฝีมือของตาเฉลียวเนี่ยคุณผู้ชมจากเรื่องของชาวบ้านที่มีที่ดินติดกันมาดูเรื่องนี้เพื่อน กันเลยนั่งดื่มเหล้าด้วยกันเนี่ยนะฮะกงเหล้าเป็นสองเกลอเท่านะ กงเหล้าเมาได้ที่เลยท้าดวลกันมึงกับกูใครหนังเหนียวกว่ากันเท่านั้นแหละคุณผู้ชม เลือดสาดกระเซ็นเลยเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามเข้าไปทำแผลให้กับนายฮุนรา ฟังแล้วก็แกก็ยังพอจะมีความคิดนะรู้ว่า ไอ้ต้นเรื่องที่ทำให้เรากับเพื่อนแทงกันเนี่ยเป็นเพราะเหล้าเพราะเมาทั้งคู่
แล้วตอนท้าทายอ่ะก็ต่างฝ่ายต่างมีอาวุธอยู่ในมือด้วยไงเพราะกำลังรับมีดอยู่ใช่ไหมอ่ะมันก็เลยยับยั้งยากเลยทีนี้
กำลังรับมีดแข่งกัน โอ้ ใช่และตัวของตำรวจเองก็ต้องพานายสมจิตเนี่ยซึ่งเลือดเต็มมือเลยนะเนี่ยพาประคองทำแผลก่อนแล้วก็พาไปโรงพยาบาลสภาพเนี่ยดูสิฮะ
ค่ะ
เนี่ย
แสดงว่า
ยังเดินโซซัดโซเซ
มีดที่รับนี่คมจริงนะ
ก็รับแข่งกันนะว่าใครจะคมกว่ากันเนี่ยสภาพนี้เลยไปแล้ว
ค่ะ เจ็บจริงคมจริง คุณผู้ชมคะที่เพชรบูรณ์มีคนเห็นคลิปเห็นเหตุการณ์แล้วก็แซวกันแม่ถ้าตีกันคึกคะนองขนาดนี้น่าส่งไปอยู่สังกัดภาค2หน่อยไปอยู่ตรงชายแดนหน่อยเขากำลังหึ่มหึ่มกันอยู่เลยตรงบริเวณนั้นวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันค่ะแบบไม่แคร์ใครเลยตีกันยับเลยค่ะ แต่เนี้ยบนถนนนะคุณผู้ชมและห้าวใส่กันเองแต่สังเกตนะคะว่าบางคนมีอาวุธมีมีดมาด้วยเป็นวัยรุ่นที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทเอามีดไล่ทำร้ายกันบริเวณ3คุณผู้ชม2เลนแบบสวนกันพอดีเป๊ะ
ครับ
ไม่มีไหลทางด้วยพอกระบะปิดขวางทีเดียวจะไปไหนได้อ่ะ
พุ่งลงข้างทางเลยคุณผู้ชมฮะแต่พูดถึงเรื่องยาเสพติดคือทั้งสองเคสเนี่ยถูกจับเรื่องอาวุธปืนแต่มียาเสพติดคืออยู่ในร่างกายเนี่ยนะตรวจเจอหมดเลยปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าไอ้พวกแก๊งค้ายามันพัฒนาของมันนะ
ค่ะ
มันเอายาเสพติดใส่ไว้ในลำโพงบลูทูธนึกออกไหมที่เป็นกล่องอันเล็กๆบ้างกล่องใหญ่ก็มี
ต่อให้แกะพัสดุออกมาก็นึกว่าเป็นลำโพงอยู่ดี
เจ้าหน้าที่เขาขยายผลจนกระทั่งสืบทราบมาแล้วก็ไปบุกจับฮะคาบ้านเลยคาลำโพงด้วย มันอาจจะเป็นปืนผิดกฎหมายปืนผิดมือหรืออะไรก็ว่าไปแต่พอหนีปั๊บเนี่ย มันพิรุธชัดไง
ใช่เขาเลยต้องตรวจค้นใหญ่เลยค่ะไปมีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวด้วย
เพิ่งเติมมา
ที่สงขลาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าตัวเองมีปืนเถื่อนและเสพยาเสพติดมาด้วยพอเจอเจ้าหน้าที่ปุ๊บวนรถจะขี่กลับแต่ว่ารถตกข้างทางไม่รอดค่ะตำรวจวิ่งตามไปสกัดจับได้
ไหนปืนมา ปืนยังไง ปืนอยู่ไหน แนบ
ผลไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นแสนเม็ดเลย
คุณผู้ชมบางคนสงสัยว่าเอาแล้วไปรษณีย์ไม่ตรวจเหรอ ได้รับรายงานมาว่าเคสนี้ไม่ได้ใช้ไปรษณีย์ไทยใช้ขนส่งเจ้าอื่น
เอกชน
แล้วอาจจะดูเบื้องต้นอ้อลำโพงไม่น่าจะมีอะไรแต่ใส่เอาไว้ข้างในลำโพงอีกทีหนึ่งส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะชาวบ้านหมั่นไส้มากไม่คิดว่าคนในเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำขนาดนี้ออกจากงานศพดื่มสุราเมามาเลยขับรถชนชาวบ้านแล้วหนีหลังจากนั้นรถไปเสยฟุตบาทไปต่อไม่ได้ก็พยายามจะหนีแต่ก็ไม่รอดค่ะด้วยความเมาชาวบ้านรวบตัวแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เหลือนำกำลังมาคุมตัวได้ทันที
ใช่
ที่ตำรวจที่เหลือเนี่ยมาเอาตัวไปดำเนินคดีนะคะเหตุการณ์นี้ก็มีทั้งคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้มีผู้เสียหายชัดเจนแล้วนี่ ถ้าเป่าตอนนี้เนี่ยน่าจะปริมาณแอลกอฮอล์เยอะอยู่แต่แกบาดเจ็บนะคะเพราะว่าขับรถแล้วชนแล้วหนีขับรถแล้วชนแล้วหนีพาไปโรงพยาบาลอยู่แต่เข้าใจว่าโรงพักที่ทำคดีนี้ก็น่าจะประสานโรงพยาบาลตรวจแอลกอฮอล์ในร่างกายของดาบวิชาญไปด้วยเลยเพื่อความรัดกุมทางคดี
ครับ เอาจริงๆนะถ้าไม่มีเครื่องแบบตำรวจที่เข้ามาคุมปิดบังใบหน้าเนี่ยไม่รู้จริงๆนะว่านี่คือตำรวจระดับยศในดาบเนี่ยโอ้สภาพ
แล้วไปเมาในงานศพมันไม่รู้ว่าแสดงความเคารพผู้วายชนยังไง
อ๋อ จากงานศพพาไปดูงานวัดฮะพ่อหนุ่มคนหนึ่งพาลูกแล้วก็ภรรยา ไปดูงานวัดเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะฮะแล้วก็พากันไปเที่ยวงานวัดปรากฏว่าถูกแทง ตายในวัดเลยคุณผู้ชมและสภาพคือตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงแล้วชาวบ้านเขาแตกตื่นกันเขาเห็นเหตุการณ์แล้วถ่ายคลิปเอาไว้ได้ตกใจหมดเลยคุณผู้ชม
หูยทำไมเลือดเยอะขนาดเนี่ย
ช็อกเลยแล้วก็มันบีบหัวใจจริงๆนะคนเป็นภรรยาแล้วต้อง มาเห็นสามีนอนจมกองเลือดอยู่ที่งานวัดซึ่งก็ไปด้วยกันเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ ตอนนี้คนก่อเหตุถูกจับกุมดำเนินคดีแล้วนะคะตำรวจกำลังเร่งรัดทำคดีตามขั้นตอนทางกฎหมายอยู่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้ตอนแรกดูเผินๆคิดว่าน่าจะเพราะขับรถเร็วแล้วก็เสียหลักเลยเสยเข้าเกาะกลางแต่พอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บตรวจค้นในรถเจอยาเสพติดค่ะตอนนี้เลยสันนิษฐานเอาไว้นะคะว่าไม่รู้ว่าเสพยาแล้วขับรถด้วยหรือเปล่าดูภาพอุบัติเหตุค่ะ กล้องวงจรปิดเห็นภาพนะคะว่ารถคันหนึ่งขับมาแล้ว เสียหลักเสยขึ้นเกาะกลางถนน ชนเข้ากับต้นไม้แล้วก็เสาไฟส่องสว่าง ทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บนะคะเพราะว่ารถมันเสียหลักพลิกคว่ำจุดเกิดเหตุอยู่บนถนนสุขประยูรอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะรถกระบะนิสสันพลิกตะแคงอยู่กลางถนนอยู่ในสภาพเสียหายหนักนะคะแล้วก็มีร่องรอยชนชัดเจนทั้งตัวรถแล้วก็เกาะกลางเบื้องต้นเข้าใจว่าคนขับขี่น่าจะมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักชนต้นไม้ชนเสาไฟแล้วก็ถลายต่อคนขับขี่อาการหนักนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องงัดรถเอาตัวออกมาแล้วก็พาส่งรักษาผู้บาดเจ็บคือนายประทีปอายุ 61 ปีทีนี้จากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ดันไปเจอกระเป๋าส่วนตัวของผู้บาดเจ็บอยู่ภายในรถก็เปิดกระเป๋าดูตอนแรกก็เข้าใจว่าน่าจะพวกหาบัตรประชาชนบัตรประจำตัวเบอร์ติดต่อญาติแต่ไปเจอยาบ้า 11 เม็ดค่ะ
หามาเรื่อยเพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอตรวจสอบแล้วก็เรียกคนขับรถ SUV กับคนขี่บิ๊กไบค์มาสอบปากคำกันอีกทีหนึ่งว่าสรุปแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือขับข้ามออกมาเลนสวนเนี่ยอันนี้ทางฝั่งบิ๊กไบค์น่าจะผิดหรือไม่แต่ขณะเดียวกันอย่าลืมนะถนนอยู่ระหว่างการซ่อมแซมดูภาพแบบนี้ ไม่เห็นเส้นแบ่งกลางถนนเลย
ใช่กำลังจะบอกว่าให้เจ้าหน้าที่ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตีเส้นเลนให้มันชัดๆหน่อยได้ไหมบางทีมอเตอร์ไซค์ขับมาเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันกินเลนฝั่งนี้แล้วนะ
ใช่เราอยู่เลนฝั่งใครกันแน่
มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยก็เจ็บหนักเลยตัวปลิวเลยที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเกิดอุบัติเหตุกับมอเตอร์ไซค์เช่นเดียวกันขับมาตรงวงเวียนแล้วเสียหลักพุ่งเข้าไปตรงกลางวงเวียนเลยค่ะพอไปสอบถามโอ้มัวแต่ก้มหน้าดูโทรศัพท์เลยไม่ทันได้มองทาง ดำเนินคดีแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับมีรายงานด่วนเข้ามานะครับสถานการณ์ล่าสุดความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากที่เมื่อวานมีการประชุม JBC แล้วยังไม่รู้ว่าจะได้ข้อยุติตรงกันหรือเปล่า วันนี้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรกำลังแถลงสดอยู่นะฮะเอาลองฟังดูบรรยากาศตัดสลับไปดูฮะ
นายกกัมพูชาครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็น วันแรกเลย28
แล้วไม่ได้เลี้ยววนตามแนวของวงเวียนพุ่งตรงเข้าไปก็เลยชนกับขอบฟุตบาทข้างล่างแล้วก็กระแทกเข้าไปตรงต้นหญ้าที่อยู่ข้างล่างค่ะ
เอาคุณผู้ชม พาไปดูต่อเนื่องที่จังหวัดมุกดาหารนะครับที่คำชะอีเขาบอกว่า มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งทำงานอยู่กรุงเทพเป็นช่างนะฮะ นานๆกลับมาบ้านภูมิลำเนาเนี่ยแล้วก็มานั่งตั้งวงสังสรรค์กินข้าวกับญาติพี่น้องอยู่ๆเพื่อนบ้านเดินมา ไหนใครท้าโกมึงเจ๋งนักเหรอแล้วก็ยิงหัวทิ้งเลยคุณผู้ชมมีกล้องวงจรปิดจับวินาทีที่เสียงปืนมันดังขึ้นมาได้นะฮะ
เราก็เป็นประเทศที่แข็งแรงเช่นกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้เองค่ะที่จะทำให้เราทุกคนรู้ว่า วันนี้ ถ้าไม่เคารพกฎกติกา ก็จะไม่ถูกยอมรับโดยทั่วโลกค่ะขอบคุณค่ะ
นั่นเป็นการแถลงข่าวจากทางแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีหลังสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการประชุมหารือทวิภาคีหรือการพูดคุยระหว่างประเทศ
ครับ
ไทยกัมพูชากัมพูชาเป็นเจ้าภาพแม้ว่ากัมพูชาเขาจะเอาพื้นที่ข้อพิพาทช่องบกและก็สามปราสาทเข้าสู่ศาลโลกและยื่นในวันเดียวกันกับที่เคยตัดสินคดีเขาพระวิหารด้วยไม่รู้เป็นนัยยะอะไรหรือเปล่าวันนี้เมื่อกี้นี้เลยนายกแถลงข่าวยืนยันนะคะว่ากรอบการพูดคุยนั้นเป็นไปได้ด้วยดีแต่ว่าที่ผ่านมาแค่มีการโพสต์ข้อมูลออกมาจากทางกัมพูชาแต่เป็นการสื่อสารที่ไม่เป็นทางการไม่ได้ official ไม่ได้ส่งผลดีต่อทั้งสองประเทศและนายกยืนยันนะคะว่ารัฐบาลกับกองทัพไม่ได้มีความขัดแย้งพร้อมปกป้องอธิปไตยแต่ไม่อยากให้เกิดการเสียเลือดเนื้อยืนยันว่าจะไม่ให้ใครมาละเมิดอธิปไตยประเทศมีศักดิ์ศรีแต่ถ้าหากว่าประเทศใดไม่เคารพกฎกติกาก็ถือว่าไม่เป็นไปตามสากลเช่นกัน
มันก็ทำให้เกิดความสับสน แล้วก็ย้ำนะฮะแนวทางของเราจุดยืนของประเทศไทยคือการพูดคุยกันเป็นปัญหาระหว่างคุณกับผมคุยกันแค่สองคนไม่ต้องไปศาลโลกศาลโลกไม่เกี่ยว
ค่ะ ก็คุยกันก่อน โดยไม่ต้องมีตัวกลางที่ไหนมาตัดสิน
แล้วอย่าลืมนะฮะสหรัฐอเมริกา มหาอำนาจของโลกก็เคยปฏิเสธอำนาจศาลโลกมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ละเมิดกฎกติกาสากลระหว่างประเทศพี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกายังเคยปฏิเสธอำนาจศาลโลกมาเพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ในการปกป้องดินแดนอธิปไตยของเราโดยปฏิเสธอำนาจศาลโลกได้และขณะเดียวกันพอฟังคำแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีที่พูดถึงว่ารัฐบาลกับทหารเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่มีปัญหาความขัดแย้งนึกถึงคำพูดพอดีตอนนั้นไปทำข่าวที่เขาพระวิหาร
ค่ะ
ทั้งที่ชายแดนจนไปถึงที่เฮกที่ศาลโลกเลย แล้วก็นึกถึงคำพูดของอดีตผู้บัญชาการทหารบกท่านหนึ่งยิงถล่มมันไปจนกว่ามันจะหยุดยิงเรา พักแป๊บเดียวคุณผู้ชมช่วงหน้ามาติดตามเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะเขาบอกว่าผัวใหม่หึงโหดสุดท้ายบุกแทงเมียของตัวเอง30แผล ตายคาที่เลยเดี๋ยวมาตามเต็มๆช่วงหน้าฮะ
ลักกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
กลับมาแล้วสหกรุ๊ปแฟร์แอนด์เฟสครั้งที่ 29 Big Shop Big Show ตำนานเก่าเล่าใหม่ที่นักช็อปตัวจริงรอคอย พบสินค้ากว่า 1,000 รายการ 26-29 มิถุนายนนี้ที่ไบเทคบางนา สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมเลย
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
ไม่ว่า joy แบบไหน ลูก joy การเต้น พ่อ joy กับเพื่อนอาม่าจอยโยคะ ต่าง gen ต่างจอย แต่ซองนี้จอยได้ทุก gen เลย 30 ปีเลยจอยได้ทุก gen เลย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คู่ซี้ของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
พวกเรา4EVE เจอกันได้ในงาน Pride Power Music แล้วเจอกันค่ะ
Pride Flower Music สนับสนุนโดย
อร่อยคำติดคำจนรำคาญ ขอเช็คฟันปลอมให้พร้อมก่อน
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอม Polident Max Hold and Seal ใหม่ ติดแน่นนาน 12 ชั่วโมง ลดเศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้ 5 เท่า
กล้าเคี้ยวกล้ากิน
ผู้แท้ฟันปลอมเลือก Polident
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
คู่ซี้ของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ ทุกที่ทุกเวลานะคะ
รถจะติดไปไหนนี่วันอังคาร ฮะ วันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด KFC ได้ไง ดิวผู้พันวันอังคาร 10 ชิ้น 199 บาท ถึง 26 สิงหาคมนี้
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม S26 Gold 3 ใหม่ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Gold 3 และ S26 Gold Pro 4
สนับสนุนโดยแพ้อากาศน้ำมูกไหล มูกฟี่ ยาเม็ดแก้แพ้ ลดน้ำมูกคลอเฟนิลามีนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา น้ำมันเครื่องเอเนออสน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น คอบาเดน ยาสีฟันสมุนไพรตัวจบที่ผู้ใช้บอกต่อ คอบาเดนเขาบอกดี เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
สวัสดีครับนี่คือปุ๋ยที่ดีจริงๆนะครับเกษตรกรต้องใช้เพราะว่าผลผลิตดีแล้วก็ดีตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
พาไปดูเหตุการณ์ที่กำแพงเพชรครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยสงสัยเมียคนล่าสุดของตัวเองเนื่องจากว่าผู้หญิงของเขาเคยมีอดีตสามีที่เข้าไปติดคุกแล้วเขาบอกว่าอดีตสามีเนี่ยออกมาจากคุกปุ๊บผู้หญิงคนนี้ตีตัวออกห่างสงสัยว่าจะกลับไปคบหากับสามีเก่าที่เพิ่งออกจากคุกหรือเปล่าไม่ถามก่อนนะครับไม่ถามเลยไม่เคยอ้างว่าเห็นการคุยกันกับสามีเก่า พอเขาตื่นมาก็เลยแทงเขาเลย
แต่ กับสามีเก่าของผู้หญิงก็แค่คุยกันเรื่องลูกเรื่องดูแลลูก
ใช่ ก็เป็นพ่อกับแม่ก็ต้องคุยกันเรื่องลูก
คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันต่อเลยที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องประตูระบายน้ำช่วงเปิดปิดช่วงพายุเข้าเนี่ย ตกใจเลยคุณผู้ชมตอนแรกเห็นเหมือนมีตุ๊กตาเป็นรูปคนนะใครเอามาโยนทิ้งไว้แล้วมาติดอยู่ตรงบริเวณหน้าประตูระบายน้ำเดี๋ยวเปิดระบายเสร็จปั๊บก็ติดเข้าไปอีกพอชะโงกไปดูเป็นศพมนุษย์ฮะแล้วสภาพคือ มีกางเกงในตัวเดียว ตอนที่แจ้งกู้ภัยเพื่อที่จะมานำร่างนี้ขึ้นจากบริเวณประตูระบายน้ำคุณผู้ชมคือทุกคนก็ช็อกหมดเลยเพราะสภาพศพที่เจอนะฮะ หัวเนี่ยถูกของแข็งทุบจนยุบที่สุดคือถูกฆาตกรรมจากพื้นที่อื่นแล้วก็โยนทิ้งบริเวณลำน้ำไหลมาตามน้ำก่อนจะมาติดที่หน้าประตูระบายน้ำ
ถ้ามาจากที่อื่นเนี่ยตอนนี้ญาติหรือว่าคนรู้จักน่ากำลังออกตามหากันอยู่นะครับส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของลูกหนี้กับเจ้าหนี้นะครับบุกมาทวงไม่ได้แค่ตะโกนไม่ได้แค่ด่าให้อับอายอย่างเดียวนะรอบนี้คือมีคนออกมาแฉว่าพอมาถึงหน้าบ้านเขาแล้วพยายามจะเข้าไปที่บ้านเขาพอเขาออกมาเนี่ยลุมกระทืบแบบนี้เลยครับ
ครับ
อะไรเขานี่เพื่อนลุงเกมเฮ้ย เฮ้ยหยุดดิ